ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้าของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้า วิ่งรูดสองกับหก ฟันหก เจาะสองสาม สองสี่ สองห้า หกสาม หกสี่ เม็ดเดียว หกห้า ชุดสามตัว สามหกห้า เก้าสองสาม และ เจ็ดหกสี่ แนวทางหุ้นจีนรอบเช้า วิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง ฟันศูนย์ เจาะศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า เม็ดเดียว ศูนย์แปด ชุดสามตัว เก้าศูนย์แปด ห้าศูนย์สอง และ ห้าหนึ่งหก แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูดหกกับเจ็ด ฟันเจ็ด เจาะหกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เม็ดเดียว เจ็ดห้า ชุดสามตัว แปดเจ็ดห้า เก้าเจ็ดหนึ่ง และ สามเจ็ดหก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ